รู้ไหม คนเราอ่ะมี3ช่วงชีวิต ช่วง1ช่วงต้นชีวิตที่พวกเราทุกคนน่ะพลั้งเผลอพลาดทำอะไรผิดไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่รู้ว่ามันจะผิดจะถูก หรือไม่รู้ว่ามันจะเป็นวิบากกรรมต่อเราในวันข้างหน้านะคะ แล้วก็ ไปตามกิเลส กำลังไปตามกิเลสเลยต้นชีวิตเนี่ย อยากทำอะไรทำเลยเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงที่ส่งผลให้เราในช่วงกลางชีวิต ช่วงที่2คือช่วงกลาง ช่วงกลางชีวิต ไอ้สิ่งที่เราเคยทำไว้ช่วงต้นชีวิตอะนะคะ มันก็จะกลับมาให้ผลในตอนกลางชีวิตนะ ทำให้เราเจออะไรที่เราเคยทำไว้นั่นแหละ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงกลางชีวิตอะจะเป็นช่วงที่เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของชีวิตที่ให้เรารุ่งเรืองเฟื่องฟูนะ ยิ่งรุ่งเรืองยิ่งเฟื่องฟูเป็นไง กิเลสยิ่งเนียนขึ้นละเอียดขึ้นนะ คนเราอ่ะจะพลาดเผลอทำผิดพลาดก็ตอนเฟื่องฟูแหละ คิดเผลอไปตัดสินคนนั้นไปว่าคนนี้ไปอันนู้นไปอันนี้ยังไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรที่มันกับตัวเองอะนะคะ เพราะอะไรบางคนต้นชีวิตเนี่ยนะคะ เขาเรียกอะไรผ่านอะไรมาที่แบบว่า ไม่ได้คิดอะไรมากอะสังเกตไหมวัยรุ่นน่ะนะอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย เอ๊ะทำไมการเงินนะมีให้ราบรื่นคล่องตัวเลยเนี่ยตัวเองเนี่ยโอ้ไม่เคยได้รับผิดชอบอะไรเลย มีเงินมากกว่าตอนโตตอนแก่อีก นึกออกไหมพอมาถึงช่วงกลางชีวิตเริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วนะคะ มันก็จะต้องได้เรียนรู้เรื่องราวของชีวิตละเอียดขึ้นไปอีกนะ แล้วก็อาจจะพลั้งเผลอทำผิดพลาด หรือบางคนไม่เอาอ่ะ ฉันเคยลำบากมาต้นชีวิต ฉันจะไม่ทำอย่างนี้กับใคร ฉันจะไม่ทำอะไรผิดพลาด ฉันไม่อยากมีชีวิตที่ลำบากเหมือนต้นชีวิต แต่บางคนเนี่ยสุขสบายมานะคะ สุขสบายมา พอมาถึงกลางชีวิตเนี่ย นะคะ ก็อาจจะแบบว่าเผลอหลงพลาดทำผิด เพราะไม่เคยลำบาก ไม่เคยรู้ว่าความลำบากเป็นไง เพราะอะไรปัญหาอะไรไม่เคยรู้ อาจจะเผลอไปวัดคนอื่นนะ ไปตัดสินคนอื่นนะ ไปทำอะไรที่มันเกิดการกระทำวาจาคำพูดที่มันเป็นกรรม ทีนี้ก็จะโดนกระชากอีกทีหนึ่งนะ สังเกต 40 40 จบช่วงกลางชีวิตนะ กรรมกระชากลงมาสอนเลย เฮ้ย กลางชีวิตคิดไม่ได้ กรรมกระชากลงมาสอนเลย ช่วงที่จะเข้าสู่ต้นทางชีวิตที่จะไปบั้นปลายชีวิต นี่แหละค่ะ จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ไอ้ชีวิตที่ใช้มาทั้งหมดอ่ะ คือประสบการณ์ คือครูใหญ่ทั้งนั้นแหละ แต่อาจยังจะไม่แบบ แจ่มแจ้งชัดเจนอ่ะ แต่พอ 40 เนี่ย กระชากลงมาเลย กระชากลงมาเลย ให้เห็น ให้รู้ ให้รอบนะ พลาดตรงไหน ผิดตรงไหน ระหว่างต้นชีวิต กลางชีวิต เคยตกหลุมตรงไหนนะ เคย ทำอะไรที่ผิดพลาดมามั่งนะ ให้รู้เท่าทัน ใครโชคดีหน่อย ภูมิจิต ภูมิธรรมดีหน่อย กำลังบุญเคยดีหน่อยนะคะ หรือกรรมเขาเปิดโอกาสหน่อย ได้รู้ได้คิดได้ ได้แก้ไข ก็จะเปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่นะคะ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ ที่จาก 40 เนี่ยแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนของชีวิตของทุกคนที่เขาบอกว่าเป็นการใช้ชีวิตแบบจริงจังแล้วอะนะคะ มันจะไม่ได้อยู่กับโลกภายนอกหรือเรื่องราวลายทางแล้ว มันจะคิดยังไงว่า สุดท้ายแล้วชีวิตเราอะนะคะทุกคนมั่นคงนะ อยากมีเงินเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปจนบั้นปลายชีวิตไปจนลมหายใจสุดท้ายเนี่ยทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนให้คนเนี่ยนะเจอทุกข์บีบคั้นกดดันทนอยู่ไม่ได้นะเข้าหาบุญเข้าหากุศลเข้าหาความดีเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพราะทางบุญก็ทำให้เรามีจิตสุดท้ายไปดีนั่นแหละไม่ต้องไปรอก๊อกก๊อกก๊อกไปสู่สุคติภูมิทุคติภูมิไม่มีใครส่งเราได้นะคะบุญก็เช่นกันนะระหว่างทางเนี่ยพวกเราทำไว้เถอะได้กินได้เก็บแน่ๆของตัวเองนะคะแต่นะบุญที่เราปฏิบัติธรรมจากนี้ไปเนี่ยนะคะมันจะส่งจิตสุดท้ายที่เราจะต้องไปอ่ะให้ไปถึงความดีไปสวรรค์เปรียบเทียบนะพูดแบบเห็นภาพไปสวรรค์หรือจิตสุดท้ายห่วงลูกห่วงหลานห่วงนู่นห่วงนี่นึกถึงกรรมของตัวเองไปทุกขติภูมินะเนี่ยมันส่งตัวเองนะคะส่วนทางโลกก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเช่นกันช่วงต้นทางของบั้นปลายชีวิตก็คือ40ก็คือ จะหมดหนี้หมดสินสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหลักปักฐานเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้นะมีเงินดูแลครอบครัวไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตหรือยังเป็นจุดเปลี่ยนที่ยังหลงไปกับโลกอยู่ยังอยู่ทางโลกอยู่ต้องเป็นหนี้เป็นสินอยู่มีชีวิตไปวันๆกินไปวันๆหรือ เขาเรียกอะไรใช้หนี้ใช้สินไปจนตายนี่แหละค่ะเขาถึงบอก40อัพคุณจะกลับมารักตัวเองคุณจะกลับมาสนใจตัวเองและครอบครัวนะคุณจะกลับมาทำยังไงให้ชีวิตคุณมีความเป็นอยู่มั่นคงขึ้นนี่เราให้เต็มที่คนเรา80ปีนะไม่นับเหตุการณ์ล่วงหน้านะฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคนที่เขา40อัพแล้วเนี่ย <laughs> นะคะเขาจะไม่เล่นแล้วไม่หลงแล้วไม่เผลอแล้วไม่ประมาทแล้วนะไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมนะคะเพราะอะไรเพราะอยากมีชีวิตที่ดีในบั้นปลายเพราะถึงตอนนั้นเป็นไงแก่ชราเฒ่าชแลเรียบร้อยแล้วร่างกายสังขารไม่ได้แล้วนะจะมานั่งใช้หนี้แทนคนนู้นคนนี้หรือนั่งใช้หนี้ให้ตัวเองเนี่ยไปเรื่อยไปเรื่อยไปจนแก่ตายเนี่ยไม่ไหวแล้วนะเขาถึงมีจุดเปลี่ยนของชีวิตเพราะฉะนั้นชีวิตดีๆมันต้องเปลี่ยนจากตัวเรานี่แหละค่ะทำอะไรที่มันดีๆนะคะเป็นทุนเป็นเสบียงเลี้ยงตัวไปในบั้นปลายทางโลกและบั้นปลายที่ทางที่เราไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันมีผลกับเราหมดแล้วค่ะการสร้างบุญสร้างความดีไอ้ต้นชีวิตไอ้กลางชีวิตเนี่ยนะถ้าคนมาถึง4อัพขึ้นไปแล้ว ไม่อะไรแล้วนะขึ้นหลงไม่แน่นอนนะทรัพย์สินเงินตาชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมีนะ อะไรก็แล้วแต่เขาไม่สนใจแล้วเพราะเขาผ่านมาหมดแล้วนะคำโบราณที่เขาว่า ผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนทุกคนต้องเจอค่ะทุกคนต้องเจอประสบการณ์ชีวิตทุกคนเจอเหมือนกันแต่หนักเบาไม่เหมือนกันตามกำลังบุญกรรมของแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ย <laughs> นะคะ พยายามที่แบบเนาะยุคนี้เนาะทุกคนทุกข์ทุกคนบางคนบางทีเราเห็นข่าวเห็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทุกข์อยู่ยากหากินลำบากกันทุกคนแหละแต่เราจะทำยังไงไอ้สิ่งพวกนี้มันคือผลเราจะทำยังไงให้พวกเราทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องราวดีๆหรือเป็นประโยชน์หรือเป็นทางแก้นะให้ได้รู้ได้แก้ไขเพื่อมีชีวิตดีขึ้นไปด้วยกันเราก็อยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะจุดประสงค์แค่นี้เลยนะคะเพราะบางทีเราเสพข่าวเราดูข่าวเนาะนะเดี๋ยวคนนั้นอันนี้เดี๋ยวคนนี้อันนั้นหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะมันทุกข์ยากลำบากกายใจขนาดไหนอยู่ยากหากินลำบากนะโดยเฉพาะเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่องหนี้เรื่องสินไม่พอกินไม่พอใช้จะเป็นหนี้ล้านหนึ่งจะเป็นหนี้10 ล้านจะเป็นหนี้1 บาทพรุ่งนี้ต้องใช้ต่อไปต้องจ่ายนะไม่มีมันทุกข์เท่ากันหมดแหละกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยคนเราอ่ะมันเกิดมาจากกรรมนะกรรมพามาเกิดเหตุผลต้นกรรมแต่เราเปลี่ยนเส้นทางกรรมได้นะคะโดยการเปลี่ยนพฤติกรรมการกระทำนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเส้นทางชีวิตเราเปลี่ยนจากตัวเราเนี่ยเปลี่ยนก่อนเราก็มีชีวิตที่ไม่ต้องมาขึ้นขึ้นลงลงดีบ้างไม่ดีบ้างเดี๋ยวทุกข์กายเดี๋ยวทุกข์ใจเนี่ยไม่ต้องมาสลับสับเปลี่ยนเราจะได้เสมอเสมอไปเรื่อยๆนะคะ ไอสิ่งที่พวกเราพบเจอมันก็มาตามบุญตามกรรมที่เราทำแหละเหตุการณ์แวดล้อมคนรอบข้างมันก็มาตามตัวเรานั่นแหละเราก็จะดึงดูดคนประเภทเดียวกับเราเข้ามาที่ผ่านมาต้นชีวิตกลางชีวิตแต่วันนี้ฉันจะขอแล้วนะขอมีชีวิตดีๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำอะไรออกไปดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ความจริงใจความเมตตาการส่งกระแสการรู้จักสำนึกนึกรู้คุณนะความกตัญญูเป็นสำคัญเลยโดยเฉพาะกับผู้มีคุณทั้งหลายไม่ใช่แค่พ่อแม่นะคะการรู้จักขอบคุณการรู้จักย่อขาตัวเองลงอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะมันก็จะดึงดูดคนประเภทเดียวกันกับเราอะที่เคมีตรงกันเข้ามาพอคนดีๆเหมือนกันเข้ามาเจอกันเป็นไงส่งเสริมเกื้อหนุนสนับสนุน support ให้ชีวิตของทั้งสองฝ่ายเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นไม่ต้องไปตามเวรตามกรรมนะจริงๆอะไม่กล้าพูดอะไรเยอะหรอกเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันไปกระทบกระเทือนใจเห็นต่างนะเห็นด้วยเนี่ยแต่อยากบอก <laughs> อยากบอกว่าเราอยากมีชีวิตที่ดีๆกันนะเราไม่อยากอยู่ยากหากินลำบากนะไหนจะโรคไหนจะภัยพิบัติไหนจะเศรษฐกิจเราอย่าจิตตกกับสิ่งเหล่านั้นนะถ้าดวงบุญเราดีนะคะดวงบุญเราดีความดีเรามีนะคะเราจะไม่อยู่ยากหากินลำบากแม้ในยามคับขันนะคะฝากไว้ <laughs> แชร์กันเนาะ